ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก็เป็นช่วง คลิป สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ เหรียญมีมนะ ก็คิดว่า ข่าวมีมากพอนะครับ ที่ อาจจะไม่ทำเป็น2วัน นะครับ ก็วันเดียวก็คือจบเลยนะ ก็ข่าวน่าจะมากพอแหละ นะ เราก็คิดว่าน่าจะปิดรายสัปดาห์เพราะวันอาทิตย์ธรรมดาผมจะไม่ค่อยอัดคลิปนะครับ ก็ก่อนอื่นนะ ผมขอโปรโมทสำหรับ กระดาน Bitget นะครับ ดอกเนี่ยสำหรับ PEPE เนี่ยคือ 10% นะครับ แล้วก็ กระดาน MEXC นะครับ ใครอยากที่จะใช้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำนะ ผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ นะครับ กระดาน MEXC ก็ ค่าแก๊สถูก แล้วก็ค่า ธรรมเนียมถูกนะครับ เนาะค่าธรรมเนียมถูกก็คือพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่าธรรมเนียม แล้วรวมถึง เป็นกระดานที่รวบรวมเหรียญต้นน้ำด้วย เราก็ติด 1 ใน 10 ของ Coin Market Cap นะครับ ก็ใครอยากจะ แบ่งความเสี่ยงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางที ราคาของ Ethereum ถ้าเกิดมันขึ้นไปสัก 2,500 2,700 3,000 อ่ะ การเก็บเหรียญต้นน้ำมันจะแพง นะครับ เนาะก็กระดาน MEXC ก็ อาจจะเอาเหรียญบางตัวเนี่ยเข้ามาก่อนอะไรอย่างนี้นะ ก็แจ้งเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ว่าโอกาสของคุณก็ มาแล้วนะ ในการเก็บพวก เหรียญต้นน้ำต่างๆ ก็สามารถที่จะมาเก็บได้กระดานนี้นะครับ รวมถึงหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ มาสู่ข่าวของอันแรกคือ SHIBA INU นะครับ จำนวนเนี่ยประมาณ 121,956 ล้านชิป นะครับเพิ่งออกจาก Coinbase นะ ก็เป็นการ withdraw นะครับเราก็ไป Unknown Wallet ซึ่งเป็นมูลค่า 1.81 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหว ก็เป็นการถือครองในระยะยาวนะเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง OTC ด้วย นะ ก็ในส่วนนี้ ยังไม่มีอะไรนะ ผมก็คิดว่าเป็นการเคลื่อน transaction นะครับเท่านั้นเอง เพราะว่า มันมีเรื่องของกำแพงภาษีแล้วก็ราคาของชิบะเนี่ย มันร่วงลงนะครับตามเหรียญใหญ่ๆอย่างเช่นแบบว่า ตอนนี้กำลังซื้อขายอยู่ที่ระหว่างแนวรับนะครับคือ 0.04 ตัว 1,001 แนวต้านคือ 1,700 นะครับก็อยู่ประมาณนี้ นะก็ ลองติดตามได้นะครับผมก็คิดว่า ตัวของทรัมป์เนี่ยไอตัวของชิบะเนี่ย น่าจะต้องรออีเทเรียมไปจริงๆอะนะขนาดตอนนั้น Dogecoin ไปก็แค่ 3,000 เองนะครับเสียดายมากถ้าเกิดอีเทเรียมไปเนี่ย ราคาของโดสเนี่ยน่าจะสนุกกว่านี้นะ มาดูตัวของ FLOKI ด้วยกันนะครับก็เรื่องแนวรับแนวต้าน FLOKI พุ่งกว่า 10.75% หลังจากดีดตัวของโมเมนตัมของตลาดคริปโตนะครับแล้วก็ FLOKI ก็ตามเหรียญ BNB ด้วยส่วนใหญ่ นะครับกับ ETH นะ ก็การพุ่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับแต่ แนวรับที่สำคัญของ FLOKI เนี่ยคือ 0.903 นะครับเพราะดีดมาจากตรงนี้ นะแต่ฟิโบนัชชีที่ 0.618 นะแล้วเขาก็บอกว่า แนวต้านคือ 1144 นะครับ 0.1144 ที่จะเป็นการทะลุขึ้นต่อไป และอาจจะกระตุ้นให้ถึง 22% เส้น EMA 21 และแนวต้านกำลังบรรจบกันนะครับก็ทะลุแนวต้านในเร็วๆนี้ได้นะก็คิดว่า0นั่นแหละครับ 0.04 ตัว 114 3 ตัว 114 นะ FLOKI จะต้องผ่านไปให้ได้นะครับรออีเทเรียมเท่านั้น นะผมว่า FLOKI น่าจะไปได้ ดีด้วยนะครับก็เสียดายปี 2021 มันลงไปเยอะเนาะเพราะว่า ตลาดมันไม่เป็นใจนะครับแล้วยังไม่มีเม็ดเงินสถาบันเข้านะก็ตอนนี้มีเม็ดเงินสถาบันเข้าในอีเทเรียมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตัวของ FLOKI น่าสนใจ อ่ะนะครับตอนนี้มาดูเหรียญม็อกละกันนะครับตอนนี้ก็ เหรียญม็อกนะ อยู่ที่ประมาณ0 4 ตัว 2,300 นะครับเป็นแนวรับ นะครับแล้วคงใกล้ที่ 0.0 4 ตัว 1,200 ดอลลาร์นะครับแล้วก็เคลื่อนตัวถ้าเกิดแนวต้านจริงๆคือ 3,000 นะซึ่งอยู่ที่อีเทเรียม นะเพราะตอนนี้เหรียญหลายเหรียญของ Coinbase เนี่ยขึ้นดี นะทำให้ตัวของ Mog Coin เนี่ยขึ้นได้ดีด้วย นะครับเพราะว่าไอตัวของ Mog Coin เนี่ยก็เป็นเหรียญของ Coinbase นะครับอยู่ใน Chainbase ซึ่งเป็น layer 2ของ Ethereum นะก็ ลองดูกันนะว่า Mog เนี่ยจะไปถึงไหมนะครับจะเป็นยังไง ซึ่งผมก็ ไม่ได้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับ Mog นะดูแนวรับแนวต้านเฉยๆรอบนี้นะครับ PEPE ตั้งอยู่ที่ประมาณ 0.404 ตัว 3,000 นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะครับเพราะว่า การพุ่งขึ้นเนี่ย ก็เป็นรูปของ bull flag นะครับและการชำระหนี้ระยะสั้นมูลค่า3ล้านดอลลาร์นะครับฉะนั้น PEPE ก็กลายเป็น ตัวที่ อยู่ในเหรียญมีมที่ค่อนข้างนำกว่าตัวอื่นมากที่สุดเนาะ นะครับมีการเคลื่อนไหวของราคา นะครับในเวลาเพียง24ชั่วโมงก็ขึ้นมาถึง 3,000 นะครับเป้าต่อไปอ่ะคือ 3,000 ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,000 นะ 1,500 1,600 1,700 อะไรอย่างนี้ นะแต่ถ้าเกิด ราคาเนี่ยของ PEPE ย่อก็ยังอยู่ที่ 1,274 นะครับอันนี้คือแนวรับท้ายสุดนะครับต่อไปคือ 1,500 เนาะตัวของ PEPE น่าจะประมาณนี้แล้วก็ 1,792 ฟิโบนัชชีที่50นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันจะขึ้นเป็น 100% ก็คือ 3,000 อยู่ที่ Ethereum เลย นะครับแล้วก็อยู่ที่ Dogecoin 2 ตัวนี้เท่านั้นนะถ้าเกิด Ethereum หรือ Dogecoin ไม่ไปเนี่ย ตัวของ PEPE ก็น่าจะยากหน่อย ซึ่งตอนนี้นะครับทรัมป์ นะก็จะมี เรื่องของข่าวดีของทรัมป์ด้วยนะครับว่าการคลังของสหรัฐเนี่ย น่าจะมีการ ขึ้น นะครับการคลังของสหรัฐนะน่าจะมีการเก็บบิตคอยน์ นะครับอย่างเป็นทางการโดยใช้เงินของคงคลังของสหรัฐ นะ ก็อันนี้เป็นไม่รู้ว่าเป็นข่าวลือหรือข่าวกล่าว นะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้ความมั่นใจในตลาดคริปโตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับคนเริ่มเก็บบิตคอยน์อะไรอย่างนี้ นะ มาดูเหรียญ Official ทำด้วยกัน นะเขาคาดว่าแนวต้านแรกเนี่ยคือ25ดอลลาร์ นะ ซึ่ง ส่วนตัวผมเนี่ยต้องมองโซ นะครับ ถ้ากรณีที่โซเนี่ยสามารถที่จะดันตัวเองขึ้นไป สัก260ดอลลาร์ได้เนี่ยผมคิดว่าแนวต้านเนี่ยน่าจะไม่ใช่25นะครับน่าจะอยู่ที่30-40แต่ถ้าเกิดกรณีที่โซเนี่ยขึ้นไปถึง300นะครับคือทะลุเบรกแนวต้านเดิมคือ290กว่าดอล อันเนี้ยจะเป็นโอกาสของ ตัวของ ไอ้ทำเลยก็ได้นะครับอาจจะขึ้นไป80 90หรือ100ดอล นะผมมองตัวของโซโลนาหรือโซเนี่ย เป็นแนวต้านหลักมากกว่าตัวของทรัมป์นะครับซึ่ง แนวต้านแรกคือ24นะ ก็ในเดือนนี้นะจนถึงวันที่20กว่าแล้วตัวของเหรียญทรัมป์ยังไม่ได้ขึ้นไปไหนเลย นะครับมันไม่ควรจะหยุดอยู่ที่16มันน่าจะไปอย่างน้อยคือ24ใช่ไหมเหมือนรออะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไปมากกว่าที่เรา คาดการไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ในฝั่งของข่าวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือเมลาเนีย นะครับทำใช้ AI ในการบรรยายบันทึกความทรงจำเล่มใหม่นะ อันนี้ก็เป็นเมลาเนียทรัมป์นะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้ เปิดตัวหนังสือ เสียงที่ดัดแปลงจากการบันทึกความทรงจำของเมลาเนียเองนะครับ ก็มีชื่อหนึ่งว่าเมลาเนียเนาะก็ใช้เสียงจำลองด้วย AI นะโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาได้นำ AI มาใช้นะ ซึ่งถ้า กรณีที่ ทำขึ้นผมว่าเมลาเนียน่าจะขึ้นแรงด้วยนะครับแล้วเมลาเนียราคาต่ำมามากแล้วดังนั้น ถ้า ขี้เลวขี้เหร่จริงๆของเมลาเนียเนี่ย ผมเชื่อว่าเมลาเนียน่าจะต้องขึ้นไปอย่างน้อยสัก3ดอลลาร์หรือ7ดอลลาร์นะครับเพื่อครั้งหน้าพอเวลาเมลาเนียมันโดนทุบเนี่ย มันจะได้ลงไปสวยๆนะครับไม่งั้นมันจะไม่มีที่ให้ลงคือไปลงไปถึง 0.1 แล้วอะนะ มันก็ไม่ได้อะไรนะครับ มันแทบจะไม่มีเม็ดเงินแล้วมั้งเมลาเนียนะ ผมมองอย่างนั้นนะครับแล้วตอนนี้อุปทานก็500ล้านล้านนะครับยังไม่ได้เยอะเกินไป ที่จะขึ้นไปสัก7หรือถึง14ดอลลาร์ที่เป็นไฮเดิมนะครับ อันนี้เขาก็มีการจับมือนะให้ทาง Eleven Lab นะครับ Eleven Lab เป็นผู้ใช้ การพัฒนาตรงนี้ นะครับ ก็ โดยจำหน่ายเป็นภาษาอังกฤษราคาประมาณ25ดอลลาร์นะครับคาดว่าจะมีเวอร์ชันเพิ่มเติมในภาษาสเปนโปรตุเกสแล้วฮินดีนะในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับทำทวิตว่า ข้อความเมื่อวันพฤหัสบดีว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติได้นำเสนอเมลาเนีย The AI Audio Book นะครับ ก็น่าสนใจมากเลยสำหรับเมลาเนียก็ อันนี้โพสต์ในฝั่งของเหรียญเมลาเนียทรัมป์นะเขาใช้ชื่อโปรไฟล์ว่าเมลาเนียทรัมป์วันที่22พฤษภาคมปี2025ผมคิดว่าเมลาเนียน่าจะโดนกล่าวด้วยนะครับอย่างน้อยถ้าเกิดเราได้เห็นเมลาเนียไปเนี่ย ก็จะได้เห็นสัก7ดอลเนาะหรือ14ดอลหรืออาจจะมากกว่านั้นเนาะเพราะว่า ตัวของทรัมป์เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะไปเยอะเหมือนกันนะครับคงไม่หยุดที่20ดอลหรอก นะครับอย่างน้อยเราก็จะได้เห็นสัก30ดอลโอเคนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับสำหรับ คนที่เป็นแฟนคลับสำหรับฝั่งของเหรียญมีมนะ ก็สำหรับวันนี้เราหวังว่า meme coin จะ go to the moon ด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ